เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกๆท่าน ดิฉันเด็กหญิงภัทรวิไลแขวงเมือง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านเชียงแหว วันนี้ดิฉันจะมาเล่าเรื่องจากภาพ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ เรื่อง ร่วมด้วยช่วยกัน บ่ายวันอาทิตย์อันแสนสดใส ครอบครัวของฉันเป็นครอบครัวเล็กๆ ที่มีกันอยู่สี่คน คือ คุณพ่อ คุณแม่ พี่ชายของฉัน และตัวฉันเอง พวกเราร่วมมือกันเปิดร้านอาหารเล็กๆ ในชุมชน ซึ่งร้านอาหารของพวกเราก็เป็นร้านอาหารเพียงร้านเดียวในชุมชน ทำให้มีลูกค้าเยอะแยะมากมาย คุณพ่อและคุณแม่มีหน้าที่ในการทำอาหาร ส่วนฉันและพี่ชายมีหน้าที่ในการล้างจาน เมื่อพวกเราล้างจานเสร็จ ฉันและพี่ชายก็เช็ดจานให้แห้ง และนำไปเก็บเข้าที่อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อใช้ในครั้งถัดไป เมื่อพวกเราทำหน้าที่ของตัวเองเสร็จแล้ว ฉันและพี่ชายก็ไปช่วยคุณแม่เก็บโต๊ะที่ลูกค้าออกไป ระหว่างที่พวกเรากำลังเก็บโต๊ะอยู่ ฉันเจอกระเป๋าสตางค์ของลูกค้าที่ทำหล่นไว้ ฉันและพี่ชายจึงนำกระเป๋าสตางค์ไปให้คุณพ่อและคุณแม่ เพื่อที่จะนำส่งคืนลูกค้า เมื่อลูกค้าได้รับกระเป๋าสตางค์แล้ว เขาจึงชมคุณพ่อและคุณแม่ว่า พวกท่านอบรมสั่งสอนฉันและพี่ชายดีมาก เมื่อคุณแม่ทำอาหารเสร็จ คุณพ่อก็อาสาไปส่งที่บ้านต่างๆ ด้วยตนเอง ซึ่งสิ่งที่ฉันและครอบครัวทำทั้งหมดนี้ เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระบางส่วน และลดค่าใช้จ่าย และทำให้ครอบครัวของเรามีความขยัน มีความสามัคคี และทำให้พวกเรามีเงินใช้ในอนาคต รวมถึงทำให้ฉันและพี่ชายเป็นคนดีอีกด้วย คุณพ่อและคุณแม่เชื่อว่า สิ่งที่ท่านอบรมสั่งสอนฉันและพี่ชายในวันนี้ ฉันและพี่ชายจะนำไปใช้ประโยชน์ในวันข้างหน้า ต่อสังคมและบ้านเมืองให้เกิดประโยชน์สูงสุด และหลังจากนี้ ฉันและครอบครัวก็กลับมาทำอาหารรับประทานเอง และพวกเราก็รับประทานอาหารอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากัน วันนี้ครอบครัวของฉันมีความสุขและอบอุ่นที่สุด ขอขอบคุณค่ะ